สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวถุงเท้าสำหรับวิ่งมาราธอนนะครับ สำหรับการวิ่งมาราธอนนั้นนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราวิ่งจบง่ายๆนั้นนะครับ ก็ต้องขออธิบายเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ที่เคยวิ่งมานะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องเบานะครับ ตั้งแต่เสื้อผ้า รองเท้า ถุงเท้านะครับ ชุดต่างๆนะครับ ก็ต้องเบานะครับ ตามประสบการณ์ที่เคยวิ่งมานะครับ แล้วก็ถุงเท้านั้นก็สำคัญนะครับ ซึ่งผมเองก็ทดลองใช้แบบหนาๆนะครับ คู่ละ สองสามร้อย อะไรก็ว่าไป จนถึง สามสี่ร้อย นะครับ มันก็วิ่งไม่ค่อยดีนะครับ เพราะมันหนา แล้วก็เบานะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะชอบว่ามันนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็ support ได้ดีนะครับ แต่ถ้าวิ่งไกลๆนะครับ ผมค้นพบแล้วนะครับว่าต้องเป็นถุงเท้าแบบบางๆนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เท้าแห้งไวนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ซื้อมานะครับ นี่นะครับ Shopee นะครับ เป็นถุงเท้าวิ่งมาราธอนทั่วๆไปนะครับ ราคา ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ใส่ไม่กี่ครั้งนะครับ ก็ทิ้งกันไปนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับคู่ที่แพงๆแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมก็คิดว่าผมใช้แบบบางเหมาะกว่านะครับ วิ่งไม่หนัก น้ำหนักไม่หนักนะครับ เพราะว่าวิ่งมาราธอนระยะ สี่สิบสอง กิโลนี้เราต้องมีอะไรที่เบาๆนะครับ ที่สุดนะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ถุงเท้านี่ก็มีส่วนนะครับ ซึ่งนี้นะครับผมก็ได้ซื้อมาทาง Shopee นะครับ ราคา ยี่สิบ กว่าบาทก็ลองไปหาดูนะครับ ลายแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีแบรนด์มีอะไรนะครับ เป็นของส่งจากจีนนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ วิ่งจบมาราธอนนะครับ หรือจะใช้วิ่งฮาล์ฟมาราธอนหรือวิ่งอะไรต่างๆนะครับ ก็ดีนะครับ เพราะว่าอันดับแรกคือบางนะครับ แล้วก็จะมีตรงพื้นนี้นะครับ จะเป็นตาๆนี้นะครับ เป็นนี่นะครับ ใส่แล้วก็เกาะกับรองเท้าได้ดีนะครับ น้ำหนักเบานะครับ กระชับนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่เชื่อผมนะครับ ก็ longdoo นะครับ เวลาเราวิ่งนะครับ ยิ่งเบายิ่งดี น้ำหนักเบายิ่งดีนะครับ วิ่งได้ไกล ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ เราไม่เหนื่อยนะครับ ถ้าใช้แรงหนักๆนะครับ บางทีก็แต่ก่อนนะครับ ผมใช้ถุงเท้าหนักๆนะครับ ยาวๆนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งหนักนะครับ วิ่งก็เหมือนแบกน้ำหนักไปด้วยนะครับ ยิ่งโดนเหงื่อนะครับ ก็จะชุ่มไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกถุงเท้าบางๆวันนี้นะครับ ถึงจะโดนเหงื่อนะครับ ยังไงก็มันบางนะครับ ก็ซับน้ำได้แค่นั้นนะครับ ยังไงก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับสำหรับรองเท้าโอ้ถุงเท้าวิ่งมาราธอนนี้นะครับ ราคา ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ช้อปปี้ ลาซาด้า นะครับ ก็หาดูนะครับ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ